สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปริชาติ เมฆกระจาย ชั้นม.5/1 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิดีโอเกี่ยวกับโครงการร่วมคิดร่วมแก้ไขสู้ภัยโควิด -19 ค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการระบาดของโควิด -19 ซึ่งมันทำให้เรานั้นต้องอยู่บ้านไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ และเมื่อคุณอยู่บ้านไปนานๆแล้วนั้น คุณก็จะรู้สึกเบื่อ เหงา และอยากเที่ยวกับคนรู้จัก ปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปเมื่อคุณใช้ YouTube ในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ค่ะ เมื่อคุณเบื่อ ช่องโมจิโกะนะคะ จะนำเสนอเกี่ยวกับการทำอาหารค่ะ ซึ่งอาหารที่ทำประจำนะคะ ก็คือยำค่ะ และยังสามารถที่จะทำตามกันได้ค่ะ ต่อมาช่อง F พงพิทักษ์ค่ะ จะเล่าเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ที่เป็นตำนานและประวัติศาสตร์ต่างๆ ค่ะ เมื่อคุณเหงา ก็จะมีช่อง Bad Official นะคะ จะนำเสนอเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของพิธีกรนั้นๆ ค่ะ และพิธีกรก็สามารถที่จะพูดให้เราร่วมสนุกไปกับวิดีโอได้ค่ะ ต่อมานะคะ ช่องพัตเทอร์ จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของพิธีกร และบางคลิปก็จะมีการพูดคุยกับเพื่อนๆของพิธีกรค่ะ เมื่อคุณอยากเที่ยว ในช่องซานเบอรี่นะคะ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการกินเป็นหลักค่ะ และในคลิปก็จะแนะนำสถานที่ต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการท่องเที่ยวของเราค่ะ หมดโควิดแล้วไปกัน ต่อมานะคะ ช่องอาสาพาไปหลงค่ะ จะนำเสนอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นหลักค่ะ สามารถที่จะดูแล้วรู้สึกได้ไปเที่ยวกับพิธีกรค่ะ และขอขอบคุณนะคะวิดีโอของยูทูบเบอร์ในช่องโมจิโกะ เอฟพงพิทักษ์ แบดออฟฟิเชียล พัทเทอร์ ซันเบอรี่ และอาสาพาไปหลงค่ะ และขอขอบคุณรูปภาพที่มาใช้ในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดิฉันคิดว่าแอป YouTube นั้นจะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำให้พวกเราทุกคนนั้นบรรเทาความรู้สึกเบื่อ เหงา และอยากเที่ยวได้บ้างนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้นางสาวปริชาติ เมฆกระจายคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ